เมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้เนี่ยนะผมทางเกม Genshin Impact เนี่ยได้ถูกร้องเรียนนะครับผมด้วยหน่วยงานคุ้มครองผู้บริโภคของเมืองมิลวอกกี้รัฐวิสคอนซินสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งเรื่องที่ทาง Genshin Impact ถูกร้องเรียนเนี่ยนะครับผมเป็นเรื่องที่ Genshin เนี่ยอาจจะกำลังละเมิดกฎหมายคุ้มครองผู้เยาว์อยู่หรือเปล่าด้วยการขายของผ่านระบบกาชาอาจทำให้เกิดการล่อลวงเรื่องของการใช้เงินและโอกาสที่ได้ของที่เราอยากได้นะครับซึ่งหน่วยงานคุ้มครองผู้บริโภคของสหรัฐหรือว่า เอฟ ที ซี เนี่ยนะครับผมก็ทำแบบนี้กันหลายๆเกมนะครับผมอย่างสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีเป็น loot box นะครับผมของเกม Overwatch ที่ก็โดนแบบนี้เลยนะครับผมก็มีการลงโทษอะไรกันไป ซึ่งพอมานึกดูดีๆแล้วเออมันก็จริงนะครับผมเพราะว่าถ้านึกดูดีๆเนี่ยหลายๆคนที่เติมเกม Genshin Impact ไปเนี่ยนะครับผมเติมเงินไปตั้งกี่หมื่นกี่แสนแล้วก็ไม่รู้นะครับและถามว่าทุกคนได้ตัวละครที่เราอยากได้กันหรือเปล่าอันนี้มันก็มีทั้งได้และก็ไม่ได้ใช่ไหมซึ่งก็ซึ่งถ้าเราไม่ได้เนี่ยมันก็ดูน่าเสียดายตังค์นะครับผมซึ่งหลังจากการตัดสินแล้วเนี่ยนะครับผมทาง เอฟ ที ซี เนี่ยสั่งให้ทาง HoYoverse ควบคุมการใช้จ่ายเงินของผู้เล่นที่อายุต่ำกว่า สิบหก ปี ไม่สามารถเติมเงินได้โดยไม่มีคำขออนุญาตจากผู้ปกครองและเพิ่มความโปร่งใสประกาศอย่างชัดเจนเกี่ยวกับโอกาสที่ได้ไอเทมต่างๆเข้ามานั่นเองซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้แล้วนะผมทาง HoYoverse เนี่ยถูกสั่งปรับไปทั้งหมด ยี่สิบ ล้านดอลลาร์หรือว่าประมาณ เจ็ดร้อย ล้านบาทเลยนะครับทุกคนคิดว่าไงระบบกาชามันควรจะมีการควบคุมแบบนี้หรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ